ソウルへ飛び込んで今デッドエンドクロスを抜け出してもう最高で最強な感情を取り戻せ君を連れ去って。
ก็สวัสดีท่านด้วยครับ ก็อยู่ผม Thanight ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Happy Wheels ครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงอะไรมานานก็ตั้งเป็นเดือนแล้ว หลังจาก Home Sweet Home ที่ คนดูไม่มีเลย ก็หาเกมอะไรครับ หาเกมอะไรลงช่อง ก็การเล่นของผมก็อาจจะมีการพากย์ไปด้วยแบบเพื่อความฮาความบันเทิงครับผม ก็ พร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับผม
ไหนสิเดี๋ยวลุงขอลองโยนลูกบอลนี่หน่อยสิฮ่าฮ่าสับลุงอะระดับมือโปรอยู่แล้วเว้ย เออเมื่อกี้ลุงแค่หย่อนรูผิดหน่อยนึงนะก็เดี๋ยวลุงโยนใหม่ให้ดูใหม่อีกทีนี้ก็ได้นะอ้าว เฮ้ยรอบนี้เอาจริงเอ้ยอ้าวเอ้ยไอ้หลานชายมายังไงวะเอ้ยเอาออกไป อุ้ยเป็นคนแก่แล้วนี่ก็ไม่ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเลยเนี่ย เอ้ยมามา มารอบไหนไม่ผ่านแล้วแหละคอยดูไว้ที ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยมันคงเป็นหลุมที่ไว้หลอกคนให้โง่มั้ง อ้าขาฉัน เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาขณะ มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเฮ้ย เป็นไปไม่ได้ บ้านะ
เดี๋ยวผมจะโชว์การโหนเชือกให้ทุกคนดูนะครับผมเตรียมตัวรับชมกันเลยครับ คนเรามันเริ่มกันใหม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับ นี่เป็นไงครับ ผมสามารถจับไว้ได้ อาจจะฮึบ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  เออไม่กินหรอกครับผม โอ้ยติดพุงเออ ฮะ แขนฉัน เสียแขนข้างเดียวเองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย อ๋อนี่ไงเส้นชัยโอเคแค่ทิ้งตัวลงอย่างเดียวแหละทีนี้ ไหนดูแบบอื่นหน่อยซิว่ามีอะไรน่าเล่นบ้างเนี่ยเออ แบบไหนนะอ่ะ เอาแบบนี้ด้วยกัน อ้าวลุงครับทำไมตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมันสูงครับลุง
เฮ้ยไอ้สมชายอย่าลงไปนะเว้ยข้างล่างมันสูงมากเลยนะ
ลุงช่วยผมด้วยผมล่วงมาแล้วลุง
อ่า
เดี๋ยวนี่มัน ลุงใส่เลือดนักสู้ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สมชายเฮ้ยกูไม่เกี่ยวเว้ยไอ้สมชายข้าบอกเองแล้วที่มันว่าอย่าแกโดดลงมาเนี่ย
มันได้เกิดขึ้นแล้ว ฮึบลุงไปด้วยกัน
เออกูอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย วายวายไม่ได้ฆ่าเว้ย
ไม่ยอมหรอกลุงผมต้องชนะ
ไอ้สมชายมึงพอได้แล้วเจ็บตัวเปล่าเองอะมึงอะ
แต่รอบนี้ผมต้องรอด ไปจากที่นี่ ฮะฉันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอ๋อเอออย่างน้อยฉันก็เหลือเป็นคนสุดท้ายของที่นี่แล้ว เออไหนดูซิว่าแบบนี้มันมีอะไรทำเนี่ย อ๋อกับดักนั่นเหรอ อ่ะเดี๋ยวฉันจะบอกให้ดูด้วยกันนะ แค่กับดักโง่เนี่ยนะ เฮ้อผ่านชิวๆสบาย easy อ๋อแบบนี้คงเป็นเนื้อเรื่องบนบนกับดักมั้ง ก็แค่ข้ามไอ้พวกนี้ไปก็น่าถึงเส้นชัยสินะ อยู่ที่นี่ต่อสู้ต่อไปซะเพื่อการมีชีวิตรอดของแกนะนั่นสุดเหรอเขาหมายถึงอะไรกันเนี่ยเหมือนเขาจะสื่อให้ฉันไปสู้กับอะไรบางอย่างอันเนี่ย คงเป็นเจ้าพวกนี้สินะที่สุดหมายถึงนะ อาจจะฮึบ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  เอ้ย อยู่ที่นี่ต่อสู้ต่อไปซะเพื่อการมีชีวิตรอดของแกนะอะไรกันอีกแล้วเนี่ยฮะ โอ้ยเจ็บนะเนี่ย อยู่ที่นี่ต่อสู้ต่อไปซะเพื่อการมีชีวิตรอดของแกนะอะไรกันอีกแล้วเนี่ย แต่รอบนี้มันจะไม่เหมือนเดิมจากรอบที่แล้วแหละฉันมองเห็นทุกอย่างแล้ว เอาละรอบนี้ จะไม่มีใครมาขัดขวางฉันได้ต่อไปแล้ว ฉันมองเห็นการเคลื่อนไหวของพวกแกหมดแล้วแหละนะ หลังจากที่ฉันได้ เห็นกระบวนท่าพวกนั้น หลายครั้งเนี่ย เอ้ย สงสัยต้องกะระยะไว้ดีๆนะเนี่ยไม่งั้นอาจจะพลาดได้เนี่ย เอ้ย อย่า เหลือเป็นคนสุดท้ายสินะ ถ้างั้น ฉันประมาทไปหน่อยนะเนี่ย สงสัยต้องให้มันจบตรงนี้แล้วสินะ เอ้ยทำงานไปสายแล้วเนี่ยรีบไปโดดเลย มาสายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวสมชายเดี๋ยวเดี๋ยวมันเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยว ไม่นะสมชาย เดี๋ยวสมชายคุยกันดีๆก็ได้ ไม่ได้หรอกนะแกติดเงินฉันไว้ตั้งสองพันน่ะยังไม่คืนเลยเนี่ย อ่าสมชายฉันไม่มีเงินคืนให้นายหรอกนะ เพราะไม่แต่เงินเดือนก็ยังไม่ออกเลยแล้วก็เงินกินข้าวกินน้ำจ่ายค่าเช่าห้องยังไม่มีเลย เอาเป็นว่าถ้าแกหรือฉันรอดไปได้ฉันจะปลดหนี้ให้ จริงเหรอสมชายงั้นก็ลาก่อนนะเพื่อน เอ้ย โอเคสมชายเรามีหนี้ติดค้างแล้วนะลาก่อนเพื่อน โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอจบอ่าการพากย์และการเล่นเพียงเท่านี้ครับผม ก็ใครคิดว่าถ้าทำคอนเทนต์แบบนี้โอเคแล้วอ่าสนุกแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยครับผม ถ้าอยากให้ part สองก็ก็เม้นต์กันครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับผม ก็ bye นะครับ โชคดีนะครับทุกคน